สวัสดีค่ะทุกๆคน พบกับเพชรค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกโยคะ รีแลกซ์หรือว่าผ่อนคลายนะคะ ให้นอนหลับนะคะ ได้ง่ายและหลับลึกหลับสบายนะคะ ให้ทุกคนนั่งขัดสมาธิแบบนี้ เอามือมาประสานกันไว้เหนือศีรษะแล้วค่อยๆยืดลำตัวไปข้างใดข้างหนึ่งช้าๆ หายใจเข้าหายใจออก สลับกันอีกข้างหนึ่ง หายใจเข้าหายใจออก ถ้าใครที่สามารถค้างเอาไว้นานๆ ก็สามารถทำได้เลยนะคะ จะยืดลำตัวยืดแขนนะคะ ก่อนนอนนะคะ จะช่วยให้หลับสบาย หายใจเข้าและหายใจออก เดี๋ยวเราจะฝึกในท่าต่อไปกันเลย ค่อยๆยืดขาทั้งสองข้างไปด้านหน้า หลังตรง มือยกขึ้นมาหายใจเข้า หายใจออก เอามือมาแตะที่ฝ่าเท้าทั้งสองข้าง หลังตรงนะ เราจะรู้สึกว่าหน้าท้องของเรา ช่วงหน้าท้องของเราได้แตะไปที่หน้าขาของเรา ก้มศีรษะลงไป หายใจเข้าและหายใจออก ศีรษะมาแตะตรงเข่าหรือหน้าแข้งของเรา ตอนนี้เรารู้สึกว่าน่องของเราได้ถูกยืดแล้ว หายใจเข้าและหายใจออก ยืดลำตัวกลับขึ้นมา ท่าต่อไปเอาขามาข้ามนะคะ ข้างซ้ายไปยกเข่าขึ้นมา และนำมือทั้งสองนะคะ มาเกี่ยวกันด้านหลังและนะคะ นำมือข้างซ้ายมาสอดใต้หว่างขา แล้วก็โยกขาขึ้นนะคะ ท่านี้ช่วยยืดบิดลำตัว แล้วนวดช่องท้อง ตอนที่เรายกขาขึ้นนะ จะช่วยให้ยืดตรงบริเวณสะโพกแล้วก็ขาด้านข้างนั่นเอง สลับกันไปอีกข้างหนึ่ง เอาศอกมาเกี่ยวที่เข่าไว้ แล้วก็สอดมือใต้เข่า เอามือสองข้างมาแตะหรือว่าเกี่ยวกันไว้ หายใจเข้าหายใจออกยกขาขึ้นมา เราจะได้ยืดทั้งบริเวณลำตัวแล้วก็ขาด้านข้างสะโพกด้วยค่ะ หายใจเข้าและหายใจออก เอามือมาจับนะคะ ขาตรงกันข้ามแล้วยกขึ้นไป ยืดแขนอีกข้างไปด้านหลังตามองตามมือไปแบบนี้ช้าๆ ค้างเอาไว้สักครู่ หายใจเข้าและหายใจออก เดี๋ยวเราจะสลับกันไปอีกข้างหนึ่ง ช้าๆ หายใจเข้า หายใจออก ถ้าใครรู้สึกว่ากล้ามเนื้อยึดตึงก็สามารถที่จะฝึกหลายๆรอบได้เลย หายใจเข้าหายใจออก เอามือทั้งสองวาดมาด้านข้างหรือว่าด้านหลัง หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆวางศีรษะลงไปบิดลำตัว ท่านี้แก้อาการปวดหลังล่างแล้วก็ยืดสะบักได้เยี่ยมมาก สลับกันไปอีกข้างหายใจเข้าและหายใจออก ค่อยๆวางศีรษะลงไป หายใจเข้าและหายใจ ออกยืดลำตัวกลับคืนมา งอเข่า มือกอดเข่า แล้วค่อยๆยืดศีรษะตามองไปด้านบน เราจะได้ยืดบริเวณช่วงหน้าอก ผ่อนคลายหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกผ่อนคลาย แล้วเราก็ เอาศอกมาเกี่ยวที่เข่า มือวาดไปด้านหลังเป็นการบิดลำตัวได้ดีมากๆ สลับกันไปอีกข้างหนึ่งง่ายมากๆ ใครๆก็ทำได้ หายใจเข้าและหายใจออก เราจะนอนลงไปที่พื้น หายใจเข้าหายใจออก ยกขาทั้งสองขึ้นมา เอามือมาแตะที่นิ้วโป้ง ค่อยๆเลื่อนมือมา จับที่ส้นเท้า งอพับเข่า เหมือนอยู่ในท่านะคะ เด็กกำลังดึงขาของตัวเองพับเข่านะคะ เพื่อยืด ตรงบริเวณน่องของเรานั่นเองหรือว่าสะโพก กางแขนออกมา งอพับเข่า แล้วค่อยๆขยับไปทางซ้าย ขยับไปทางขวา เพื่อนะคะยืดนะคะข้างลำตัวของเรางอพับเข่า มือทั้งสองกอดเข่า หน้าผากติดเข่า หายใจเข้าหายใจออกผ่อนคลาย นอนลงไป รู้สึกผ่อนคลายสบายแล้ว ใครที่ฝึกแล้วก็สามารถที่จะนะคะหลับได้เลย พบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ